สื่อออนไลน์เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้สื่อยุคใหม่ จุดโฟกัสส่องทุกมุมมองสะท้อนทุกความจริงเข้าใจเข้าถึงการมีส่วนร่วมรู้คนรู้งานรู้พื้นที่พัฒนาคนพัฒนางานพัฒนาความคิดดำเนินการโดยประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ร่วมพลังขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์
ขออนุญาตนะเรื่องสำคัญเลยก็คือว่าชาวบ้านเนี่ย ลุงป้าอะไรไปเก็บเห็ดในเขตอุทยานคือ เขาวิพากษ์วิจารณ์กันมากนะครับว่า ว่า ลุงป้าเนี่ยไปเก็บเห็ดในอุทยานแล้วก็ป่าไม้ไปส่งฟ้องถูกจำคุกถูกอะไรผมก็เลยสงสัยว่ามันจริงไหมแล้วก็ถ้าเห็ดเนี่ยในที่เกิดในอุทยานเนี่ยชาวบ้านจะไปเก็บได้ไหมแล้วก็ไปหาของป่าได้ไหมหรือว่ามีวิธีการปฏิบัติอย่างไรเพื่อที่จะให้ให้ ให้ คนแก่ๆหรือว่าชาวบ้านที่ยากจนได้ไปได้ไปเก็บซึ่งเห็ดถ้าถ้าเราไม่ไปเก็บมันก็มันก็เหี่ยวเฉาตายไปใช่ไหมครับ
อันนี้เราอนุญาตอยู่แล้วนะแต่ว่าแต่ว่าจะอธิบายให้ฟังว่าพื้นที่ป่าอนุรักษ์เนี่ย
อนุญาตอยู่แล้วนะครับอ๋อ
แม้แต่เห็ดหรือสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะอนุญาตให้ในพื้นที่บางส่วนซึ่งมันจะมีกฎหมายรองรับอยู่
อ๋อครับ
ประชาชนสามารถเข้าไปเก็บหาโดยขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ได้ซึ่งก็จะทำความตกลงกันว่า
ครับ อืม
ในปีนี้นะครับพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่อนุญาตให้เก็บหาของป่า
ครับ
ได้
ครับ
ก็จะมีการตกลงกันทั้งอุทยานชาติและเขตรักษาพันธุ์
ครับ
เพียงแต่ว่า ไม่อยากให้มีการเผา เพราะว่าหลายๆคนเข้าใจผิดว่า
ครับผมเห็นด้วยครับคือไม่ควรเผาเด็ดขาด
ไม่ เห็ดเนี่ยไม่เผาก็เกิด
ครับ
ไม่เผาก็เกิดแล้วก็จะเกิดมากกว่าการเผาซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอความร่วมมือว่าถ้าไม่เผาเนี่ย
ครับ
เอ่อเราก็จะอนุญาตให้ให้เข้าไปเก็บแต่ว่าบางครั้งที่เป็นกรณีกันเนี่ยมันจะมีกรณีที่เป็นชุมชนที่มาจากที่อื่น
ครับ ครับ
แล้วมาในลักษณะเหมือนกับเป็นกองคาราวานมาที่ว่ามาเก็บ
อ๋อ
แบบเสียหายเอาไปทีเยอะๆ
ครับ ครับครับ
ไอ้อย่างนั้นมันก็จะเกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศบางทีแจ้งเตือนแล้วไม่ฟังก็ต้องมีการดำเนินคดีแต่ว่าถ้าเป็นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยไม่มีปัญหาเลย
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน
ครับ ครับตรงนี้พี่น้องประชาชนก็จะได้สบายใจนะครับคือ ใครจะมากล่าวหาข้าราชการว่าแค่ไปเก็บเห็ดแล้วต้องถูกลงโทษจำคุกผมคิดว่า คำกล่าวหานี้มันก็ควรที่จะหมดไปนะครับเพื่อที่จะให้ชาวบ้าน
ดูให้ละเอียด ต้องสืบดูให้ละเอียด
คน อ่าฮะฮะให้ชาวบ้านคนยากคนจนแล้วก็อุทยานอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
รักษาพันธุ์สัตว์ป่าต่างๆเนี่ย เราต้องรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน แล้วก็ในประกาศในการประกาศเขตใหม่เนี่ยเราจะไม่มีการประกาศไปทับที่ดินทำกินโดยเด็ดขาดอันนี้ถือเป็นกติกาที่เราได้ดำเนินการภายใต้กรอบกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนที่มีการประกาศทับซ้อนไปตรงนี้เรามีคณะกรรมการในการที่จะให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนก็ขออนุญาตเรียนยืนยันได้ว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนอยู่มาก่อนนะครับเราจะให้ความเป็นธรรมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่จะเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานสำหรับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ป่า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการแก้กฎหมายพรบปีหกสองไม่ว่าจะเป็นอุทยานแล้วก็ สงวนคุ้มครองสัตว์ป่า ครับซึ่งตรงนี้สามารถที่จะจัดที่ที่ดินทำถ้าก็อยากจะบอกข่าวดีก็คือในปีงบประมาณหกแปดเนี่ยสำนักงบประมาณก็จัดสรรงบประมาณมาให้เราเร่งรัดดำเนินการในการ จัดที่ดินทำกินแบ่งแปลงที่เป็นแปลงรายย่อยให้ครบให้แล้วเสร็จภายในปีหกแปด
ครับ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่ เรื่องเกี่ยวเรื่องของถนนหนทางน้ำไฟอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพี่น้องประชาชนซึ่งตอนนี้เราพร้อมที่จะให้การสนับสนุนอยู่แล้วนะครับซึ่งก็จะมีการดำเนินการร่วมกันก็อยู่ที่ว่าจะเป็นงบประมาณของท้องถิ่นหรือจังหวัดก็แล้วแต่
ครับ ครับ
แต่ว่าจะต้องเป็นพื้นที่ที่ได้รับสิทธิ์ทำกินที่ถูกต้องตามกฎหมายก็คืออยู่ภายใต้กรอบมาตรการของรัฐบาล
ครับ